เจ้าภาพคนนี้ คนล้มเท่ากับว่าอยากเหยียบซ้ำให้เขาจมดิน ถามว่าจ้างคณะอื่นได้ไหมจ้างได้แต่
เป็นเรื่องฉาวไม่จบสำหรับดราม่าปมเลิกคู่รักหมอลำแพรวพราวแสงทองกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังดิวธีรภัทรอินฟลูเอนเซอร์พ่อค้าคนดังมีผู้ติดตาม 2.8 ล้านในฐานะเจ้าภาพจ้างงานหลังจากออกมาประกาศว่าถ้าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองไม่ได้รักกันแล้วดิวก็ไม่จ้างแสงทองฟินแลนด์ทั้งลั่นว่าฝ่ายหญิงก็ผิดแหละเพราะดิวจ้างทั้งแสงทองทั้งฟินแลนด์ถ้าไม่มีแสงทองแล้วอยู่ๆนามสกุลฟินแลนด์หายไปดิวก็ไม่จ้างไม่เอามันเป็น feel ดูไปเบ้ปากไปเข้าใจทุกสถานการณ์พูดยากแต่ตอนนี้หมอลำช่วงสงกรานต์ไม่มีใครว่างแล้วเราจ้างแสงทองฟินแลนด์ไว้ก่อนหน้านี้แล้ววันที่ 15 เมษายนตอนนี้ทัวร์มาลงพี่ดิวว่าทำไมไปเสือกเขาพูดในฐานะเจ้าภาพคนล้มไม่อยากเหยียบซ้ำให้จมดิน
ในความคิดพี่ดิวตอนนี้กะมันเหมือนช่วง7วันอันตรายเด้อพี่น้อง ทัวร์ก็อาจจะแบบว่ามาจอดเติมน้ำมันที่บ้านพี่ดิวแล้วนะครับกับพูดในมุมมองฐานะคนที่เป็นเจ้าภาพคนนี้ คนล้มเท่ากับว่าอยากเหยียบซ้ำให้เขาจมดิน ถามว่าจ้างคณะอื่นได้ไหมจ้างได้แต่ คณะอื่นวันสงกรานต์เต็มทุกคณะถือว่าแม่คนที่เป็นเจ้าภาพมันกับอุกอังอยู่เดอีแม่เข้าใจบ่
ค่ะ
แล้วเป็นคุณดิว แล้วน้องดิวความที่เป็นน้องดิวใจหนึ่งก็อยาก support แพ้วใจหนึ่งก็อยาก support บิ๊กวันที่15เมษา พี่ดิวก็ประกาศว่าพี่ดิวก็ยัง จ้างแสงทองฟินแลนด์อันนี้พูดจากใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่ง เวลาคนที่เขาเจอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย จะตั้งแต่คนที่ไปด่าไปว่าไปอะไรอ่ะมันกัหนักแล้ว พอเขาถ้าสมมติแบบว่าจะใช้คำว่าแบรนด์แพรวพราว สำหรับพีมันแบบมันเหมือนการแบบว่า คนเฮาอ่ะสิบ่ให้โอกาสเลยบ่ คนเฮาสิบ่เคยทำผิดเลยบ่ที่เรื่องของเรื่องที่ทุกคนได้เบิ่งกันน่ะน้องแพ้วกับผิดนั่นล่ะ แต่ว่าบางทีอ่ะคนที่เขาโดนกระหน่ำซ้ำๆซ้ำๆแล้วบัดที่นี่ ความที่พี่ดิวคันพี่ดิวเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วถ้าพี่ดิวมา โพสต์ว่ายกเลิกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่พี่ดิวแต่มันเป็นผลกระทบของ ทีมงานน้องๆในวงฟินแลนด์ในวงแสงทองฟินแลนด์ คุณลังค้นเพิ่นกะกำลังมีงานกำลังมีเงินกำลังสร้างเนื้อสร้างโต แล้วก็สมาชิกในวงแสงทองฟินแลนด์ก็เป็นร้อยคนพี่ไม่ได้มองแค่ตัวแพรวพราวแต่พี่มองเด็กๆต่อให้แฟนคลับไม่ให้อภัยแพรวพราวก็ตามแต่ยังหน่อยๆให้โอกาสการทำมาหากินเขาแมนสิบ่ไปเบิงแพรวพราวกับบ่เป็นหยังบ่แมนอ้ายมาเข่าข้างถ้าแพรวพราวอ้ายกับสงสารบิ๊กแต่ในมุมที่แพรวพราวเป็นผู้บริหารอ้าย ก็อยากให้เขามีช่องทางในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเขาแมนเขาสิบ่กลับมาหักกันก็ตามแต่ในไลฟ์ที่น้องบิ๊กพูดว่า งานใดที่บิ๊กรับไว้บิ๊กกสิมาคืน น้องบิ๊กพูดแล้ววันนั้นก็คือไปดิวงานกับน้องแล้วกับแพรวพราวก็ได้เห็นน้ำกันก็อยู่น้ำกันนั่นแหละพี่น้องก็ได้กอดกันก็ได้เห็นตามคลิปนั่นแหละสมมติวันนี้แพรวพราวพรุ่งนี้น้องบิ๊กมาก็ได้คนละวงคนละมาได้พี่ดิวไม่ได้ติดแต่ถามว่าคนเลิกกันไปแล้วขันคนถอยกันไปแล้วคนบ่ได้มีใจน้ำกันแล้วถ้าเป็นแบบคนมีสปิริตมันทำงานกันได้แต่ในมุมลึกๆเนี่ย คนที่มองมันจะสนุกไหม มันสิมวนบอมันกับบ่มวนพี่น้องมันไม่สนุกหรอก